ก็คุ้ยนั่นแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ จ้ำนะคะ สวัสดีค่ะ Hi Guten Abend วันนี้ก็มาเจอกับนลิน German See Channel นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ เบิดสุผู้สุคนเลยนะคะ มื้อนี้พ้อกับนรินนะคะ มื้อนี้นรินจะมากินผลไม้โชว์ค่ะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ มะม่วงนะคะ แล้วก็เฮาสิมาจิ้มกับช็อกโกแลตนะคะ ย้อนเป็นย้อนวาเลนไทน์จักหน่อยนะคะ ย้อนวาเลนไทน์ตรุษจีนนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะเขือเทศนะคะ ว้า ชื่นใจ ค่ะ กะเจอกันตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ก็ลุยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ สามีซื้อมาว่าจะเอามากินแบบดีๆ งามๆนะคะ แต่ว่าคุณสามีแบบว่า <laughs> มองไม่เห็นนะคะ <laughs> มันเน่า <laughs> ก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ มาค่ะ แซ่บปะเนาะ มองก่อน มะม่วงนี่เป็นมะม่วงของแอฟริกานะคะ วาเลนไทน์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ นูเทลล่านะคะ นารินจะแบบเอามากินแบบว่ากับช็อกโกแลตนะคะ อร่อยค่ะ นูเทลล่านะคะเพื่อนๆ ช็อกโกแลต ตุ๋ยเลย ตุ๋ยเลยค่ะ เราจะมาตุ้ยกันนะคะ ตุ้ยภาษาไทยคุย โอ้ย ไม่ใช่คุย <laughs> ภาษาไทยว่าหยังเนาะ คุยนี่ ก็คุยนั่นแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ จ้ำนะคะ หวานมาก กรอบ เข้ากัน เข้ากันนะคะ ตุ้ยช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ Sehr lecker. เอาไปเฮ็ดให้ลูกเต้ากินนะคะ จ้ำช็อกโกแลต บอกเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ มันคือกันพ่อแม่พี่น้อง ช็อกโกแลตกับบักสตรอเบอรี่ถืกกันถืกกัน Wer mag Diät, bitte keine Video gucken, ja? <laughs> สตรอเบอรี่ mit Nutella Schokolade sehr sehr lecker. อร่อยนะคะ กับช็อกโกแลต ใครลดน้ำหนักโปรดอย่าดูนะคะ เดี๋ยวลดน้ำหนักห้ามดู เดี๋ยวมันจะเป็นบาป <laughs> นะคะ แซ่บอีหลีค่ะ อร่อยมากจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตุ้ยตุ้ยหลายๆ บักม่วงก็บ่ปานใดนะคะ บักม่วงค่ะเป็นบักแอปเปิลนี่ก็สิแซ่บอยู่ แอปเปิลนี่ตุ้ยอะแซ่บ บักม่วงบ่ปานใด แต่สตรอเบอรี่เนี่ย ใช่เลย ย้อนวาเลนไทน์นะคะ แต่ก่อนไม่ชอบเป็นคนทานน้ำมะเขือเทศนะคะ แต่เฒ่ามาผัดมาค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฒ่ามาแบบมักขมๆ เค็มๆ มักเพื่อสุขภาพ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เอ้ย บ่ <laughs> แซ่บอีหลี อร่อยมากค่ะ ตุ้ยมันเลยค่ะ ตุ้ยมัน มาเด้อค่ะ ผู้ใดมีหวานอยู่ในครัวอยู่มีหยังนี่เอามาตุ้ยนำกันนะคะ Nutella mit Obst. Oh, lecker. โอ้ sehr lecker. ผู้ใดเป็นเบาหวานห้ามดูคลิปนี้นะคะ ผู้ใดเป็นเบาหวานอ่ะ ห้ามดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเบาหวานกินนะคะ <laughs> แซ่บ ก็นลินก็ไปเพิ่มมาอีกนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณดูนะคะ ใครเป็นโรคเบาหวานกำลังลดความอ้วนก็เลี่ยนผ่านก็อย่าเลี่ยนนะคะ ดูเลยค่ะ <laughs> เอาไงดี <laughs> แซ่บอีหลีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เสียดายสตรอเบอรี่เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง คำนี้คำใหญ่ๆ เพื่อท่านผู้ชมนะคะ ไปค่ะ อือหือ เอาค่ะ เดี๋ยวน้ำหนักจะขึ้น เบาหวานจะขึ้นนะคะ ก็นลินไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อทำวิดีโอคลิปดีๆ แบ่งปันสิ่งดีๆ ซึ่งกันและกันนะคะ ให้มีกำลังใจในการทำ YouTube นะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม มาเป็นกำลังแรงใจทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณจากใจจริงจริงๆค่ะ วันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ See you next time ไปแล้วทุกคน Bis zum nächsten Mal. Tschüss. สวัสดีค่ะ